เซียนเอกเซียนเอกอยากกินผัดผักบุ้งไฟแดง
นี่ไงเซียนมิ้นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่เลยครับนี่ก็คือผัดผักบุ้งไฟแดงที่เซียนเอกจะทำให้เซียนมิ้นกินวันนี้นะเพื่อนๆเซียนเอกเนี่ยไม่ได้เลี้ยงปลากัดเก่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้ตกปลาเก่งอย่างเดียวนะนี่ เลี้ยงปลากัดเก่งนะคำว่าเซียนนะเลี้ยงปลากัดก็เก่งนะโอ้โหคุยแกนะตกปลาก็พอใช้นะแต่ทำกับข้าวนี่สุดยอดอย่างนี้เลยนะสำหรับการทำผัดผักบุ้งไฟแดงนะนี่เห็นไหมครับนี่ ผักบุ้งธรรมดาก็ไม่กินด้วยนะเซียนมิ้นน่ะอยากจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะทุกคนเนี่ยวันนี้เซียนเอกได้กระทะมาใหม่นะเป็นกระทะเหล็กเนี่ยนะมีฝาอย่างดีเลยมาเปิดเลยนะโอ้โหนี่ การจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะทุกคนเปิดไฟนะไฟต้องแรงกระทะต้องดีนะกระทะต้องดีได้กระทะมาใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวจุดไฟกันก่อนนะ นี่จุดไฟก่อน นี่จุดไฟนะ ผักบุ้งไฟแดงคือไฟมันต้องแรงนะครับทุกคนกระทะใหม่นะไฟมันก็ไม่แรงมากใช่ป่ะไฟไม่แรงมาก นะครับพอตั้งกระทะเปิดไฟแรงแบบนี้นะทุกคนใส่น้ำมันสักหน่อยนะ นี่ใส่มันสักหน่อยนี่ ผักบุ้งไฟแดงมันต้องใส่อย่างนี้นะใส่ไปสักหน่อย นี่อ่ะพอแค่นี้นะครับกระทะใบใหม่นี่นะมันดีนะทุกคนนี่อย่างเงี้ยเห็นไหม มีฝามาให้มีอ่าอะไรนะทัพพีไม้พายมาให้นะนี่แล้วก็ฝาโอ้ยแล้วก็ฝาสวยๆแบบนี้มาให้โคตรดีอ่ะ นี่ปิดอย่างนี้ได้อยากให้มันร้อนเร็วๆนะปิดใช่ป่ะ เนี่ยแล้วก็มีทัพพีมาให้แต่วันนี้เซียนเอกมันไม่ต้องใช้ทัพพีหรอกนะฝานี่ก็ไม่ต้องใช้นะเมนูผักบุ้งไฟแดงเขาไม่ใช้กัน อ่า เนี่ย เนี่ย ผักบุ้งไฟแดงนะทุกคน อ่า การทำผักบุ้งไฟแดงไฟต้องแรงกระทะต้องร้อนนะแล้วก็ผักบุ้งต้องสดนะครับเนี่ยนะปรุงเครื่องให้เรียบร้อย นะ อ่ะมากระทะได้ที่แล้วนะทุกคน นี่ เอียงหน่อยนะ แดงไหมทุกคนมาลุ้นกันว่าจะแดงหรือไม่แดงนะฝนตกด้วยวะ โอ้ยฝนตกกันดิ นะฝนตกด้วยดิ อ่างานเป็นงานเป็นงานนี่แค่ sample นะอ่าหนึ่งสองสาม นี่เป็นไงเป็นไงโต คำว่าเซียนนะเซียนเน้น นี่แล้วก็ใช้ไฟแรงๆนะใช้ไฟแรงๆไปเลย
ฝนตก
ฝนมันตกไม่ใช่อะไรทุกคนไม่งั้นจะจะแรงกว่านี้อีกใช่ป่ะพี่เซียนมิ้น
ใช่ ฝนตกแล้ว
ฝนมันตก เนี่ยเป็นไงผัดผักบุ้งไฟแดง จริงๆจะต้องให้กระทะร้อนกว่านี้อีกนะแต่ฝนมันตกแล้ว นะ กระทะตัวนี้ดีนะออกแบบมาดีมากเลยทุกคนเนี่ยพี่เอกจะเนี่ยเห็นไหมดูดิฝาแก้วหนาๆแบบนี้นะ ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับแล้วเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะไม้พายนะครับแต่เซียนเอกไม่ต้องใช้หรอกระดับเซียนนะ แล้วดูตัวกระทะดิเห็นปะด้ามไม้สวยๆเห็นปะมีห่วงมาให้นะนี่แล้วกระทะเป็นกระทะเหล็กอย่างดีนะร้อนเร็วนะนี่ขนาดเตาแก๊สเก่ามากนะไฟไม่ค่อยแรงเลยนะ เนี่ยเห็นไหมดูดิดูดอกบุ้งใช้ได้แล้วเห็นปะ เห็นปะ อ่า อ่ะใช้ได้ จบปิดก่อนนี่ นี่เป็นไงทุกคน แจ๋วปะ กระทะอันนี้ดีไม่ใช่อะไรฝนมันจะตกนะพี่เด็กก็เลยรีบหน่อยนี่ น่ากินป่ะพี่เดนมิน
น่ากินมากเลยค่ะ
อ่าไม่ต้องชิมด้วยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไหน
ใช่ อือหือ
อือหือ อือหือใช้ได้ใช้ได้นี่ครับเพื่อนๆก็สำหรับกระทะที่พี่เซนเอกใช้นะเป็นกระทะเหล็กนะครับเป็นเหล็กที่เป็นกระทะเหล็กเผานะใช้ได้ทั้งเตาแก๊สนะไฟแรงๆเตาฟืนเตาถ่านนะหรือเตาแม่เหล็กใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะ แล้วเป็นด้ามไม้อย่างดีนะครับเป็นด้ามไม้อย่างดีนะแล้วก็มีที่หิ้วอย่างดีนะครับแล้วก็มาพร้อมฝา กระจกอย่างนี้นะอย่างดีแข็งแรงนะครับนี่เห็นไหมมาพร้อมกับไม้พายหนึ่งอันแค่อย่างนี้นะสวยๆเลยนะใครที่กำลังมองหานะครับอ่าไม่มีสารเคลือบที่เป็นอันตรายด้วยนะตัวนี้เป็นกระทะเหล็กแท้ๆเลยนะครับทุกคนนะแล้วหนานะหนาร้อนเร็วร้อนแรงนะโอเคครับถ้าเมื่อสนใจนะกระทะใบนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับพี่เซนเอกปักหมุดไว้ให้แล้วนะ